สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กูรูน้ำตาลคาดปี 2563 อ้อยไทยวิกฤต 2 ปัจจัยเสี่ยง ราคาน้ำตาลโลกพุ่งพ่อค้ากดราคาอ้อยไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กูรูน้ำตาลทั้งหลายนะครับคาดการณ์ว่าบราซิลจะผลิตน้ำตาลเพิ่มขึ้นจากปริมาณ 27 ล้านตันในปี 2562/63 จะเป็นประมาณ 35-36 ล้านตันในปี 2563/64 ซึ่ง บราซิลแต่ก่อนใช้อ้อยและ ไปผลิตเอทานอลนะครับไม่ได้ผลิตน้ำตาลนะครับผลิตน้ำตาลในส่วนน้อยนะครับส่วนมากไปผลิตเป็น เอทานอลนะครับแต่บราซิลก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในการส่งออกน้ำตาลนะครับ แต่หลังจากที่เกิดวิกฤตการโควิดนะครับบราซิลก็หันมา ผลิตน้ำตาลมากขึ้นนะครับเพราะว่าต้นทุนต่ำนะครับในการผลิตน้ำตาล แต่ผลิตเอทานอลต้นทุนสูงและราคาน้ำมันก็ลดต่ำนะครับ ดังนั้น อีกค่าเงินของบราซิลก็ลดต่ำลงนะครับการส่งออกน้ำตาลของบราซิลจึงส่งออกได้มากจึงส่งผลกระทบทางลบกับราคาน้ำตาลอย่างมากนะครับในตอนนี้นะครับ สำหรับการบริโภคน้ำตาลคาดการณ์ว่าจะลดลงมากกว่า 2 ล้านตันต่อปีจากการออกนอกบ้าน ของประชากรโลกที่ลดลงนะครับการบริโภค ก็เลยลดตามไปด้วยนะครับ ราคาปัจจุบันราคาน้ำตาลทรายดิบได้ตอบสนองกับปัจจัยลบไปเกือบหมดแล้วจะเหลืออยู่เพียงความกังวลต่อการอ่อนค่าของค่าเงิน เรียลของบราซิลเท่านั้นและผู้ผลิตส่วนใหญ่ของโลกก็ไม่สามารถยืนอยู่ได้ที่ราคาปัจจุบันสำหรับราคาน้ำมันก็น่าจะปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้น ผลิตน้ำมันทั้งโลกก็น่าจะลดกำลังการผลิตลงนะครับ เนื่องจากราคาน้ำมันในปัจจุบันต่ำกว่าต้นทุนการผลิตของผู้ผลิตส่วนใหญ่ในโลกนี้และมีโอกาสที่ประเทศบราซิลจะมีปัญหาภายในเรื่องการผลิตและการขนส่งหากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศบราซิลมีสูงขึ้นจนถึงจุดที่ต้องมีมาตรการปิดเมืองหรือขาดแคลนแรงงาน ดังนั้นราคาน้ำตาลทรายดิบก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นในระยะต่อไปนะครับใน 6 เดือนข้างหน้าซึ่งคาดว่าจะเห็นราคามากกว่า 12 เซนต์ต่อปอนด์ พร้อมกับการระบาดที่ลดลงของไวรัสโควิดและแนวโน้มที่ดีในการคิดค้นวัคซีนในการป้องกันโรคดังกล่าวนะครับ หากบราซิล เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 หนักนะครับการส่งออกน้ำตาลของบราซิลก็ประสบปัญหาจึงเป็นโอกาสของน้ำตาลทั่วโลกน้ำตาลไทยนะครับ ซึ่ง สำหรับปัจจัยเสี่ยงกดราคาน้ำตาลไม่สูงขึ้นเท่าที่ควรโดยมองว่าแม้ราคาน้ำตาลในตลาดโลกจะดีดตัวสูงขึ้นแต่อย่าลืมว่าของแพงขึ้นแต่มีของขายปริมาณอ้อยน้อยลงเพราะเผชิญปัญหาภัยแล้งผลผลิตตกต่ำ เหมือนทุกครั้งพอผลผลิตอ้อยมากราคาก็ร่วงพอผลผลิตน้อยราคาก็สูงขึ้นขณะเดียวกันถ้าราคา ไปในทิศทางบวกอุตสาหกรรมน้ำตาลก็ยังมี2ความเสี่ยงอยู่ดีที่ จะเสี่ยงในการขาดทุนของชาวไร่อ้อยนะครับความเสี่ยงแรกคือปัจจุบันอินเดียมีสต็อกน้ำตาลอยู่ในมือราว14ล้านตัน ก็มีความจะเป็นไปได้ที่อินเดียจะระบายสต็อกออกมาถึงแม้ว่าปี 2562/63 ในตลาดโลกมีผลผลิตน้อยกว่าการบริโภคอยู่ประมาณ 5-7 ล้านตันก็ตามอินเดียอาจจะนำน้ำตาลออกมาปล่อยขาย ก็จะยิ่งทำให้ราคาน้ำตาลในตลาดโลกไม่ขยับสูงขึ้นเท่าที่ควรดังนั้นสต็อกน้ำตาลจากอินเดีย ถึงเป็นแรงกดดันในตลาดพอสมควรนะครับ สำหรับปัจจัยที่2ค่าเงินบาทของไทยที่แข็งค่าเวลาซื้อขายเป็นดอลลาร์สหรัฐดังนั้นราคาดีขึ้นแต่ถ้าค่าเงินบาทแข็งไทยก็จะนำเงินเข้าประเทศจากการส่งออกน้ำตาลได้น้อยลงนะครับ ดังนั้นพ่อค้าจึงมากดราคาภายในประเทศนะครับสำหรับ สถานการณ์ค่าเงินบาทนะครับก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ ชาวไร่อ้อยก็จะประสบปัญหานะครับพ่อค้าก็จะกดราคาถึงราคาตลาดโลกพุ่งนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับสวัสดีครับ